รูปเดียวเพชรอ่ะ เพชรมาแล้ว เอามาขอเดียวขอเดียวขอเดียว
นักมวยขอถ่ายแป๊บนึงขอถ่ายรูปเดียวนักมวยแป๊บนึง
พี่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคู่เอกแล้ว เดี๋ยวผมไปทำงาน มานี่ได้มานี่ขอโทษทีคนเยอะ
แหวกแหวกครับผม
ขออนุญาตขอโทษทีครับขอโทษที ดาวเดี๋ยวถ่ายพ่อ ผมจับมือหนึ่งผม
เขาบอก หันออกเป็นช่วงหัน สองแข้ง
เสียจังหวะไปเราไม่ได้มันเราไม่ได้ไปยก จังหวะมันหลุดเราก็ไม่ได้ เราหลุดเราก็ไปทำอะไร
ต้นยกมันหลุดไปหลุดมาหมดแล้วนะ
ช่วงเราเตะเขาจึ๊กเนี่ยเขาหยุดจึ๊กเนี่ยเราต้องก้าวตามเขาเตะ
หลุดไปหลุดมาอยู่แล้ว
ว่ามันโดนแข้งเขามันจุดถอยหลังโดนเขาต้องก้าว
ใช่แต่การรู้ว่าที่เรา
เสียดายโอกาส
เราแน่นเลยนะแต่พอมันโดน